สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ mimithetarot อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ดู mimithetarot ของเรานะคะ ในคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงความรักนะคะของคนโสดและคนมีคู่นะคะ แล้วก็ขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดนะคะ ก็คือคนมีคู่อะค่ะ mimi จะรวมทั้งคนที่คุยคุยกันอยู่ คนที่เป็นแฟนกันนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านไพ่ไปแล้ว เอ่อ ไพ่ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน หรือว่าพลังงานมันปะปนกันอะไรแบบนี้ค่ะ mimi ก็อาจจะทำคลิปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแยกอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าถ้ามีเวลาก็จะทำให้นะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ดู mimithetarot ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะว่าตอนนี้ดวงความรักของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ mimi จะดูนะคะว่าตอนนี้คนโสดกำลังพบเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่ในเรื่องความรักค่ะ ตอนนี้คนโสดนะคะ ดู เอ่อ ความสัมพันธ์ของคนโสดจะยังยุ่งเหยิงอยู่นะคะ ตอนนี้อะค่ะ เพราะว่าดูตัวคุณเองก็สับสนพอสมควรนะคะว่า คุณน่ะค่ะต้องการความรักแบบไหน ก็คือบางคนนะคะ ความรักในตอนนี้อะค่ะ อาจจะเจอความรักที่ทำให้ปวดหัวอยู่นะคะ ทำให้คุณเกิดความลังเลสับสนนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองลึกๆนะคะ ก็อยากได้ความรักที่จริงจังแล้วก็จริงใจต่อกันใช่ไหมคะ แต่ว่าคนที่เข้ามา เอ๊ะ ทำไมดูเหมือนแบบเขาต้องการที่จะหวังแค่แบบ บางคนหวังแค่เรื่องเซ็กส์อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าต้องการที่จะแบบมาหวังเรื่องการเงินอะไรของเราแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณแบบ อืม ไม่ค่อยอยากจะโฟกัสในเรื่องความรักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ บางทีก็อยากจะอยู่เฉยๆในเรื่องความรักนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วอะค่ะ ตัวตนของคุณเองนะคะ ก็พร้อมที่จะมอบความรักแล้วก็ความจริงใจให้กับ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่ว่าในเมื่อเขาอะค่ะ เข้ามาหวัง เบเนฟิต หวังที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเราอะค่ะ ก็เลยทำให้คุณแบบ อืม หรือควรจะรอความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปนะ อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่า เออ รอเจอคนอื่นดีกว่าไหม อะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วทิศทางแนวโน้ม เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ ชาวราศีกุมภ์ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลานี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีกุมภ์อะค่ะ อยากจะโฟกัสในเรื่องการงานมากกว่านะคะ ดูคุณจะสนุกกับการทำงานมากๆเลยค่ะ บางคนได้ทำในสิ่งที่รักนะคะ ก็เลยทำให้มีไฟในการทำงานมากๆค่ะ ในเรื่องความรักเนี่ยคุณไม่ค่อยอยากจะสนใจแล้วนะคะ อยากจะจบๆไป อยากจะแบบ move on เข้ามาโฟกัสกับตัวเองก่อน หรือว่าเจอคนใหม่ที่ดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วในเดือนนี้ค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ เอ่อ ถามว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาไหม มันไม่เชิงว่าเป็นคนใหม่ๆอะค่ะ มัน เอ่อ mimi สัมผัสได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยอยู่รอบๆตัวคุณ แต่ว่ายังไม่เคยคุยกันในเชิงชู้สาว หรือว่าเคยจีบกันมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ คือคุณรู้จักกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนอยู่ใกล้นะคะ ไม่ใช่คนไกล อาจจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณก็ได้อะค่ะ เคยรู้จักกันแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยสานสัมพันธ์กันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วดูแล้วอะค่ะ เอ่อ เขาก็จะเป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยจะแบบ เหมือนแสดงออกทางความรู้สึกเท่าไรนะคะ เป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าจริงใจ แล้วก็เป็นคนชัดเจนพอสมควรค่ะ เขาจะมาเป็นความมั่นคงให้กับคุณได้นะคะ เวลาคุณอยู่ใกล้เขาจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถามว่าในเรื่องความรักจะหวือหวาไหมก็ไม่นะคะ คือจะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าค่ะ จะเป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ มาดูกันบ้างนะคะว่า แล้ว เอ่อ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะค่ะ เป็นยังไงนะคะ เอ่อ ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ดูเหมือนจะเป็นมุมมองในสายตาของเขามากกว่านะคะ เขามองว่าตอนนี้อะค่ะ เหมือนคุณยังไม่พร้อม เอ่อ ในเรื่องการแบบที่จะมีใครสักคนนะคะ ในสายตาเขา เขามองว่าคุณน่ะค่ะ ยังต้องโตกว่านี้ก่อน ดูเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ก่อน เขาอยากให้คุณดูแลตัวเองได้อะค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะเหมือนในเรื่องการเงินอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไรนะคะ คือเขาเป็นคนจริงจังอะนะคะ เขาก็เลยอาจจะมองในเรื่องนี้ด้วย นอกจากเรื่องความรักอะค่ะ คือไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยค่ะ มีแต่เรื่องเหรียญอย่างเดียวนะคะ เอ่อ ในมุมมองเขา เขาคิดว่าคุณกับเขายังไม่ ยังไม่เหมาะสมที่จะเริ่มสานความสัมพันธ์ไปด้วยกัน เพราะว่าในตัวของคุณเองอะค่ะ ในสายตาเขา เขาก็มองว่าคุณยังไม่ค่อยพร้อมที่จะมีความรักนะคะ แล้วก็เขาอยากจะให้คุณ บิลด์ ตัวเอง สร้างตัวเองให้ได้ดีกว่านี้ก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยแบบ อืม เหมือนถ้าดูแลกันแบบพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่า เอ่อ เป็นเพื่อนรู้จักกันที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงจะให้อยู่ในสถานะนั้นไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้อยากจะมาสานสัมพันธ์อะไร เริ่มต้นอะไรแบบนี้ค่ะ ขอดูตัวคุณบ้างนะคะว่า แล้วคุณมีมุมมองแล้วก็ความคิดยังไงบ้างกับตัวเขานะคะ บางคนนะคะ เอ่อ ตัวคุณเองก็พอจะรู้แล้วอะนะคะว่าแบบคนที่พูดถึงเป็นใครอะไรแบบเนี้ยค่ะ เอ่อ สำหรับตัวคุณ คุณเองก็คิดว่า ก็อยากจะให้ถึงเวลาที่เหมาะสมเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ ว่าจะต้องรีบสานสัมพันธ์กับคนนี้อะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็อยากให้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยสานสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า เออ ยังไงคนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว ก็ยังอยู่ในชีวิตอยู่ดี คุณก็เลยอยากที่จะมาโฟกัสที่ตัวเอง การงาน การเงิน อยากจะ บิลด์ ตัวเอง สร้างตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้อยากจะรีบร้อนหรือว่ารีบตัดสินใจอะไรอะค่ะ ขอดูไพ่นะคะว่า เอ่อ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ แนวโน้มในอนาคตจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ ในอนาคตก็ดู เอ่อ คือก็จะเข้าหากันด้วยความจริงใจอะนะคะ หมายถึงว่าเวลาพูดคุยกันก็ถามว่ามีอะไรหลอกลวงเราไหม มีอะไรโกหกปิดบังเราไหม ก็ไม่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดใจอะไรให้กัน ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของกันและกันอะไรแบบนี้ค่ะ ดูพวกคุณสองคนจะโฟกัสไปที่การงานมากกว่านะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมที่โสดอยู่อะค่ะ ได้ใช้เวลากับตัวเองในช่วงนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างค่ะ เอ่อ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้โฟกัสที่ตัวเองใช่ไหมคะ ดูท่าทางแล้วสถานะในการเงินคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ดูช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสที่การเงินนะคะ จะทำให้ เอ่อ การเงินการงานนะคะ จะทำให้สถานะทางการเงินคุณดีขึ้น คุณจะดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะ บางคนก็แบบเสริมสวยเสริมหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ตัวเองดูดีนะคะ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกมั่นคงในตัวเองมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่สถานะการเงินนะคะ แต่เป็นความมั่นคงในจิตใจด้วยค่ะ เพราะว่าคุณสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ คุณก็จะเหมือนแบบ เหมือนมี power ในตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เพียงแต่ว่า เอ่อ ในเรื่องของหัวใจอะค่ะ อาจจะทำให้คุณคิดมาก แล้วก็คิดถึงอดีตมากสักหน่อยนะคะในช่วงนี้ เพราะว่าคุณยัง move on ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูไพ่คำแนะนำสำหรับคุณบ้างนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ค่ะ เอ่อ ในช่วงนี้นะคะ ไพ่ก็บอกว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์พอสมควรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกมากขึ้นนะคะ จนแบบบางทีคุณเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าจะมีคนหนึ่งค่ะที่ เอ่อ เขาเข้ามา เอ่อ เหมือนเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเด็กกว่านั่นเองนะคะ คนนี้จะค่อยๆแบบขี้อายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ชอบคุณแอบมองคุณมานานแล้วอะค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมบ้างค่ะ เอ่อ ดูเหมือนความรักในช่วงนี้นะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลานี้อะค่ะ ชาวราศีกุมภ์อาจจะปวดหัวสักหน่อยนะคะ ดูเหมือน เอ่อ คนเก่าคุณก็ move on ไม่ได้นะคะ คนที่เข้ามาคุณก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจ อะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนคุณคิดว่าทำไมความรักมันไม่ค่อยลงตัวเลยอะ อะไรแบบเนี้ย คุณ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากสนใจเรื่องความรักแล้ว อยากจะมุ่งหน้าไปทำงานมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะทุกคน เพราะว่า เอ่อ จริงๆแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเองนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าการรักตัวเองอะนะคะ ยังไงซะคนที่ได้ผลประโยชน์นี้ได้ benefit นี้ก็คือตัวเราเองนะคะ ยิ่งตัวเราอะค่ะ มี power ในตัวเองมากขึ้นนะคะ มีความมั่นใจ มีความรัก แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้อะค่ะ เราก็จะยิ่งเลือกได้นะคะว่าเราต้องการคนแบบไหน แล้วว่าคนแบบไหนที่เหมาะสมคู่ควรกับความรักที่จริงใจ แล้วก็บริสุทธิ์ของเราอะค่ะ แต่ เอ่อ ในที่นี้อะค่ะ ที่หมายถึงว่าเรามี power ในตัวเองเราเลือกได้อะค่ะ ไม่ได้หมายความว่าให้เรามีอีโก้นะคะ ให้เราแบบรักตัวเองแบบรักจริงๆ แล้วก็สามารถรักคนอื่นได้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ด้วยอะค่ะ แล้วตอนที่คุณรักตัวเองได้แบบจริงๆอะค่ะ คุณจะรับรู้ได้ว่าใครที่เข้ามาหาคุณแบบจริงใจ หรือว่าเข้ามาหวังผลประโยชน์นะคะ พอคุณรู้แล้วคุณก็จะตัดได้เร็วขึ้น หรือว่าเลือกคนได้ดีขึ้น แล้วคุณก็จะสามารถแบบ เอ่อ เหมือนเปิดเผยตัวตนในด้านดีของคุณออกมาได้มากขึ้นนะคะ ยังไงซะสิ่งเหล่านี้อะค่ะ ก็เป็นผลประโยชน์ของคุณล้วนๆนะคะ เอ่อ mimi สนับสนุนนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะสนใจคนที่เข้ามา ก็สามารถกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก็ได้ค่ะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่นะคะ ขอให้ได้เจอความรักที่สุขสมหวังเร็วๆนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความรักของคนมีคู่กันเลยนะคะความรักของคนมีคู่ค่ะ เดี๋ยว mimi ดูก่อนนะคะว่าตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์อะไรนะคะคนมีคู่นะคะ ดูเหมือนคุณกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มีตัวเลือกเข้ามานะคะ บวกกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณที่ไม่ได้ค่อยสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบ fulfill หัวใจอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณได้เกิดความลังเลสับสนได้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นี้ค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมือนว่า เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามเองอะค่ะ ตัวแฟนคุณนะคะ เขาไม่ค่อยได้ action หรือว่าสนใจคุณเท่าไหร่นะคะ ในเดือน เอ่อ ในช่วงนี้นะคะ แล้วตัว แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ ก็ยังแบบเหมือนยังต้องการเขา ยังอยากจะใช้เวลาร่วมกัน อยากจะมี passion ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบความสัมพันธ์นี้มันมีความไม่ ไม่พอดีอยู่นะคะ แต่แล้วตัวคุณเองก็อยากได้ความมั่นคงในสถานะในความสัมพันธ์ด้วยอะค่ะ อืม มันก็เลยอาจจะทำให้ เกิดปัญหาได้นะคะในช่วงนี้ เพราะว่าเหมือน อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ อีกฝ่ายหนึ่งแบบยังไม่ต้องการอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วตัวเขาอะค่ะ มีความคิดความรู้สึกยังไงกับชาวราศีกุมภ์บ้างคะ ตัวแฟนคุณนะคะ ตัวแฟนชาวราศีกุมเองอะค่ะ ในช่วงนี้ดูเหมือนเขาอยากจะแบบ อยากจะใช้ชีวิตชีวิตสนุกสนาน อยากจะโลดแล่น อยากจะทำตัวเหมือนคนโสดนะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีการแบบ เหมือน เปิดตัวเลือกคุยหลายคนอะไรแบบนี้นะคะ คือในความคิดความรู้สึกของเขาใช่ไหมคะ เขาอะเหมือนแบบ อยากได้ผู้หญิงที่เหมาะสมคู่ควรกับเขา ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาอยากได้คนที่ รู้สึกอ่อนหวานอ่อนโยน แล้วก็แบบดูแล take care เอาใจใส่เขาอะไรแบบนี้ค่ะ อืม เพราะว่าเขาก็อยากจะดูแล take care อีกฝ่ายด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าแฟนของคุณนะคะ ไม่ได้เปิดตัวเลือกหรือว่ามีแค่คุณคนเดียวนะคะ เอ่อ ดูเหมือนช่วงนี้เขาต้องการอยากจะให้คุณแสดงความอ่อนหวานอ่อนโยนมากกว่านี้หน่อยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแล้วตัวคุณนะคะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างคะ ตัวชาวราศีกุมเองค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะ กับความรักครั้งนี้อะค่ะ ดูเหมือนแบบ อืม พยายามมาก็แล้ว สู้อะไรมาก็แล้ว แต่ก็เหมือนแบบทำไมมันไม่ดีสักทีอะไรแบบนี้นะคะ ตัวคุณอยาก move on นะคะ แต่เหมือน move on ยังไงก็ไม่ได้ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่เร็วๆนี้ดูแบบเริ่มจะหมดความอดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกุมบ้างค่ะ ตัวคุณเองก็ก่อนหน้านี้คิดมากพอสมควรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คุณไม่อยากจะสนใจแล้วนะคะ ว่าแบบตอนนี้คุณมีสถานะอะไร หรือว่าแบบมีความสัมพันธ์แบบไหน คุณ คุณก็ต้องการนะคะ ผู้ชายที่พร้อมที่จะดูแลคุณ เทคแคร์คุณ เป็นความมั่นคงให้กับคุณเช่นกันนะคะ ตัวคุณเองก็ ก็อย่างที่บอกนะคะ คุณเริ่มจะหมดความอดทนแล้วอะค่ะ แต่ว่าคุณยังไม่รู้นะคะ ว่าจะทำยังไงต่อดี จะเดินหน้าหรือจะถอยหลังอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดตอนนี้ก็คือคุณอยากได้คนที่สามารถดูแลคุณได้อะค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีกุมมีคู่บ้างค่ะเอ่อ เหมือนตัวคุณเศร้ามาพอสมควรแล้วนะคะ บางคนนะคะ เริ่มแบบ เริ่มคิดได้แล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงดี จะทำยังไงนะคะ บางคนคือเริ่มหมดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะเริ่มเชื่อเซนส์ตัวเองมากขึ้น เริ่มเชื่อใจความคิดความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ด้วยค่ะเอ่อ เหมือนช่วงนี้คุณจะโลเลพอสมควรนะคะ ยังคิดไม่ได้ค่ะว่าแบบจะไปต่อหรือจะ จะเดินหน้าหรือจะถอยหลังหรือว่าจะเอายังไง คือตอนนี้คุณสับสนมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกุม เรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ เหมือนความรักครั้งนี้อะค่ะ มันจะแบบไปต่อกันได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะเอ่อ ความรักครั้งนี้นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะแบบยังเดินหน้าไปด้วยกันต่อ แล้วก็ดูจะสำเร็จด้วยนะคะ แต่ว่าเพียงแต่คุณต้องใส่ความสม่ำเสมอลงไปในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะทำให้คุณคิดมากหน่อยนะคะ บางทีบางจังหวะ คุณอาจจะต้องถอยมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็เหมือนแบบ คือถอยมาอยู่กับตัวเองแล้วแบบ แล้วก็ค่อยไป action ถอยอยู่กับตัวเองแล้วค่อยไป action อะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ แล้วบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าพยายามมากเกินไป เหนื่อยมากเกินไปอะไรแบบนี้ได้ค่ะ เอ่อ ขอไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมภ์อะค่ะ อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไปนะคะ ทำยังไงให้คุณมีความสุขคะ เอ่อ ตัวไพ่นะคะ ก็ได้บอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอยู่แล้วแบบให้มันมีความสุขอะนะคะ คุณต้องใช้สติมากกว่านี้นะคะ คือเหมือนแบบก่อนหน้านี้เราใช้หัวใจแล้วเราทุ่มเทให้เขามากไปใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่ความสุขอะค่ะ มันคือความเครียดนะคะ ไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่า โอเค งั้นตอนเนี้ยดูผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาได้กักขังหัวใจตัวเองไว้นะคะ เอาหัวใจออกมาจากตัวเองอะค่ะ ไพ่ก็เลยบอกว่าให้พักเรื่องความรู้สึกไปก่อน แล้วก็ take action ตามสถานการณ์นะคะ เขาดีกับคุณมาแค่ไหน คุณก็ดีกับเขาเท่าไป ไปเท่านั้นนะคะ คือไม่ต้องไปให้มากกว่าหรือว่าน้อยกว่านะคะ ก็ให้มันเท่าๆกันไปเลย แล้วเดี๋ยวแบบ ถ้าเขาชัดเจนกับคุณ ถ้าเขารักคุณนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาง้องอนหรือว่าเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งเองนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้ชัดเจนไปเลยนะคะว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็คุณอยากได้อะไรในความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคุณบ้างค่ะเอ่อ ดูตัวคุณสองคนนะคะ ค่อนข้างจะมีอีโก้พอสมควรนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเลยนะคะ คือเป็นคนเหมือนกันที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ ต่างคนต่างรักกันนะคะ แต่ว่าไม่แสดงออกค่ะ ว่ารักว่าชอบกัน แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ มันจะแบบไม่เคลียร์ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกคุณยังเก็บความรู้สึกไว้อยู่อะค่ะ ลองปลดปล่อยความรัก แสดงออกซึ่งความรักออกมามากกว่านี้นะคะ คิดถึงก็บอกว่าคิดถึง รักก็บอกว่ารักค่ะ ไม่ต้องแบบอีโก้ใส่กันนะคะ ถ้าคุณอีโก้เขาก็อีโก้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาอีโก้เยอะกว่าคุณนี่ค่ะ ผู้ชายคนนี้ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ เอ่อ ความรักครั้งนี้นะคะ ไพ่ก็ได้บอกนะคะว่า เหมือนไม่ต้องไปควบคุมสถานการณ์อะไรมากนะคะ เพราะว่า เหมือน เวลา mimi ได้ไพ่นี้มานะคะ มันจะเป็นสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ บางทีเราคิดว่า สถานการณ์นี้น่าจะจบด้วยแบบนี้ หรือว่า ควรจะเป็นไปในทิศทางนี้อะค่ะ แต่ สิ่งที่คิดอะค่ะ มันจะแบบพลิกล็อกหมดเลยอะค่ะ เวลาได้ไพ่ใบนี้มานะคะ mimi ก็เลยแบบว่าอยากให้คุณนะคะ ปล่อยตัวไปตามสถานการณ์ก่อนนะคะ ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไปคิดมากอะไรนะคะ ให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้คุณห่อเหี่ยว แล้วก็แบบ เดรนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณก็จะแห้งเหี่ยวอะค่ะ ให้กลับมาเติมความรักความสดใสให้กับตัวเองก่อนนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสเขามากนะคะ ยิ่งคุณโฟกัสเขานะคะ จะยิ่งทำให้คุณหัวเสีย แล้วก็หัวร้อนค่ะ ถอยออกมาจากเขานะคะ แล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ถ้าเขารักคุณนะคะ เขาจะกลับมา take action เอง แต่ถ้าเขารู้สึกว่ายิ่งคุณถอยแล้วเขาแบบไม่ได้มาตามอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ปล่อยเขาไปเลยนะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเอง แล้วก็ เหมือนรู้คุณค่าตัวเอง เติมสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เติมความสุขให้กับตัวเองนะคะ ถ้าเขารักคุณเขาจะกลับมาเองค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาสนับสนุน mimithetarot นะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เอ่อ mimi ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือ ก่อนหน้านี้อะค่ะ ดวงส่วนตัวนะคะ ได้รับการตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยมีคนเข้ามาดูดวงเยอะมากใช่ไหมคะ ตอนนี้ mimi ก็เลยอยากจะขอบคุณทุกคน แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกคนนะคะ ลูกดวงทุกคน ด้วยการทำโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนตุลาคมนี้นะคะ นั่นก็คือ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาที่ ไลน์ แอท mimithetarot ได้นะคะ เอ่อ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าความรักทำให้คุณเครียดนะคะ ถ้ารักคนอื่นแล้วเครียดให้กลับมารักตัวเองนะคะ ชาวราศีกุมภ์ แล้วคุณนะคะ ก็สามารถที่จะรักตัวเองและรักคนอื่นไปพร้อมๆกันได้นะคะ ไม่ใช่ทุ่มเทให้เขาฝ่ายเดียวนะคะ ทุ่มเทความรักให้กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวความรักนั้นก็จะเป็นของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาคู่ควรนะคะ หรือถ้าเขาไม่คู่ควรนะคะ คนที่คู่ควรกับคุณก็จะเดินเข้ามาเองค่ะ ในตอนที่คุณนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ วันนี้ mimi ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ